สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของลองเล่น deck นะครับ ก็จะลองเล่น deck ต่างๆให้ทุกคนดูกันนะครับ deck ในวันนี้ที่จะมาลองเล่นก็จะเป็น deck Darkrai บวกกับ Manura EX นั่นเองนะครับ deck Darkrai กับ Manura EX ก็เป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ ด้วยความที่ใช้ Energy ในการตีที่น้อยทำให้สามารถเปิดเกมได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถปิดเกมได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดู list deck กันว่า deck นี้มีการ์ดอะไรบ้างเนาะโอเคครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ deck Darkrai กับ Manura EX เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมใส่การ์ดอะไรไปบ้างเนาะ การ์ดใบแรกก็จะเป็น Sneasel นะครับ ก็เป็นร่างหนึ่งของเจ้า Manura EX นั่นเอง เจ้า Sneasel ก็เป็น basic โปเกมอนมี HP อยู่ที่ 60 นะครับ แล้วก็มีท่าโจมตีชื่อว่า Double Scratch ใช้ 1 Energy นะครับ ทอยเหรียญ 2 ครั้ง แล้วก็จะทำ damage 20 damage ต่อครั้งที่ออกหัวนะครับ ก็ใส่ไป 2 ใบเลย แล้วก็การ์ดใบต่อไปก็จะเป็นเจ้า Spiritomb นะครับ เจ้า Spiritomb ก็เป็น basic โปเกมอนเหมือนกันครับ มี HP อยู่ที่ 80 แล้วก็จะมีท่าโจมตีชื่อว่า Soaring Disaster นะครับ ก็ใช้ 1 Energy นะครับ ก็จะทำ damage 10 damage ให้กับโปเกมอนทุกตัวที่อยู่บนสนามของอีกฝ่ายนะครับ ทั้งตรง Active แล้วก็ตรง Bench เลย ตัวนี้ก็จะเอาไว้ตี combo กับเจ้าการ์ดไซรัสนะครับ ว่าทำ damage ทั้งสนามแล้วก็เราสามารถใช้ไซรัสบังคับให้เขาเปลี่ยนตัวได้เลย เจ้า Spiritomb ผมก็ใส่ไป 2 ใบนะครับ การ์ดโปเกมอนใบต่อไปก็จะเป็นพระเอกของ deck นี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Manura EX นั่นเองครับเจ้า Manura EX ก็เป็นโปเกมอน stage 1เนาะเป็นร่าง 2 พัฒนามาจากเจ้า Sneasel แล้วก็มี HP อยู่ที่ 140 นะครับ มีท่าโจมตีชื่อว่า Scratching Nail ใช้ 1 Energy โจมตี 30 damage ครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมก็คือ ถ้าโจมตีโปเกมอนที่มี damage อยู่บนตัว ก็จะบวกความเสียหายเข้าไปอีก 40 เป็น 70 damage เลย ก็จะเอาเจ้าตัวเนี้ยไป combo กับเจ้า Darkrai นั่นเองครับ มานิวรา EX ก็ใส่ไป 2 ใบเลยนะครับ การ์ดใบต่อไปก็จะเป็นพระเอกของ deck นี้อีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเป็นเจ้า Darkrai EX นั่นเองครับ เจ้า Darkrai EX ก็จะเป็น basic โปเกมอนที่มี HP อยู่ที่ 140 แล้วก็จะมี Ability ชื่อว่า Nightmare Aura นะครับ ก็ความสามารถของ Ability นี้ก็คือ ตอนที่เราติด Energy ความมืดให้กับเจ้า Darkrai EX ตัวนี้ ต้องเป็นการติด Energy จากโซน Energy เท่านั้นนะครับ ก็จะทำ damage 20 damage ให้กับโปเกมอนตรง Active Zone ของอีกฝ่ายนะครับ ก็สามารถใช้ combo กับเจ้า Manura EX ได้ดีเลยทีเดียว ติด Energy ให้ Darkrai ทำ damage ทิ้งไว้บนตัวโปเกมอนของอีกฝ่าย แล้วก็ใช้ Manura EX ตีเข้าไปเนาะก็จะทำ damage ได้ 70 เลยสำหรับเจ้า Manura EX เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีท่าโจมตี 1 ท่านะครับ ชื่อว่า Dark Prism นั่นเอง ก็จะใช้ 3 Energy โจมตี 80 ก็ถือว่า รุนแรงเหมือนกัน เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูใบต่อไปก็จะเป็น Darkrai EX ก็จะใส่ไป 2 ใบนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด Supporter แล้วครับ พวกการ์ด Support ก็จะมีโปเกบอล2ใบนะครับ Pokemon Communication 1ใบ Rocky Helmet 2 ใบครับศาสตราจารย์ออคิด2ใบ Leaf 2ใบ Cyrus 2ใบ แล้วก็ Dawn อีก1ใบ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของ deck Darkrai กับ Manura EX นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น deck list ไว้ด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่น deck นี้กัน ก็จะเล่นไปที่ Event Match เลยนะครับ ก็เลือกเป็น deck Darkrai Manila แล้วก็ Start เลย โอเค เจอแล้ว เจอเป็นคุณโจแอน โอเค เราได้เริ่มทีหลังนะครับ แต่ว่า deck นี้จริงๆแล้วเริ่มก่อนจะดีกว่านะ เจออีกฝ่ายเป็นโปเกมอนท่าต่อสู้นะครับ อาจจะเป็นเจ้า เกลลาด ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็จะลง Spiritomb ไปก่อน ก็ตั้ง Darkrai ไว้ตรง bench แล้วก็มาเริ่มต่อสตาร์ทกันเลย เอ๊ะ เป็นคอยเนาะ เราอาจจะเจอ deck แปลกๆละ ไฟฟ้ากับต่อสู้ ปกติคอยเขาก็จะเล่นคู่กับ Darkrai เหมือนกันนะ แต่ยังไม่เคยเห็นเอาคอยมาเล่นคู่กับ ท่าต่อสู้เนาะ ลง Sneasel ไปนะครับ แล้วก็ผมจะติด Energy ให้กับ Darkrai ทำ damage กับคอยไป 20 แล้วก็ติด Rocky Helmet ไว้ที่ Spiritomb โอเคครับ จบ turn เขาใช้ X Speed เปลี่ยนตัวนะครับ โอ้แล้วก็แปลงร่างคอยเป็นแรคอย ก็ใช้ ability ของแรคอยติด Energy สายฟ้า เขาติด Rocky Helmet ให้กับ Hitmonchan แล้วก็ตีเรามาเนาะ แล้วก็โดน Rocky Helmet เราสวนไป แบบนี้ผมว่าเราก็ติด Energy ให้กับ Darkrai ไป ก็จบ turn เลย ถ้าเขาตีเราอีกทีนึง เขาก็จะโดน Rocky Helmet อีก 20 damage เนาะ แล้วตาหน้าเราติด Energy ให้ Darkrai เจ้า ฮิตมอนจังก็จะตาย แต่หน้าถ้าเราจั่วได้ Leaf นี่ก็อาจจะชนะเลยนะ เขาน่าจะไม่ตีนะครับ อ๋อ เขาเลือกจะเปลี่ยนตัวแล้วก็แปลงร่างเป็นจิบะคอย โอ้ แล้วเขาก็ตีเรา ยังดีที่เราติด Rocky Helmet ให้กับเจ้า Spiritomb เนาะ แต่นี้เราน่าจะฆ่าแรคอย เอ้ย จิบะคอยเขาได้ละ เดี๋ยวเราติด Energy ให้กับ Darkrai แล้วก็เอา Darkrai ตี จิบะคอยเขาก็จะตาย โอเคเขายอมแพ้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเก่งของ เจ้า Darkrai เนาะ สามารถทำ damage ได้จากตรง bench เนาะแล้วก็สลับตัวขึ้นมาปิดเกม โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกตากัน เพราะว่าตาแรกเราไม่ได้ใช้เจ้ามานิวร่าเลยเนาะ ไปกัน มาดูว่าตานี้เราจะได้ใช้มานิวร่าหรือเปล่า เนส เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ รอบนี้เราได้ก่อนแล้วก็เจอ deck ต่อสู้อีกแล้ว โอ้มือเราแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็น deck ต่อสู้ ลูคาริโอนะครับ ใช้โปเกบอลครับ ได้ Sneasel มา ก็ใช้ออคิด ติด Rocky Helmet ครับ แล้วก็จบ turn เป็นลูคาริโอกับโอโคริซารุเนาะ โอเคเราได้ Darkrai มา ถ้าเป็นตานี้ผมจะติด Energy ให้กับ Spiritomb แล้วเอา Spiritomb ตีนะ เพราะผมจะ splash damage ไปที่แผงหลังด้วย เผื่อว่าเราจำเป็นต้องเขาเรียกอะไร ใช้ไซรัส ดึงโปเกมอนแผงหลังออกมา โอ้แต่เขา แปลงร่างบังคีเป็นโอโคริซารุเลยนะ ยังไงดี เดี๋ยวเราติด Energy ให้ Darkrai ดีกว่า แล้วก็จบ turn เลยเนาะ โอ้เขาได้ลิคาริโอมาแล้ว ดูว่าเขาจะตีเราหรือเปล่า Rocky Helmet ทำงานครับ ตอนนี้เราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำยังไงต่อ ผมจะเอา Sneasel ขึ้นไปเนาะ โอเค เราจั่วได้มานิวราพอดี ผมจะติด Energy ให้กับเจ้า Darkrai เนาะ เพราะว่าทำ damage ให้กับโอโคริซารุ แล้วผมก็จะใช้ ยังไงดี จะติด Rocky Helmet นะครับ อาจจะใช้การ์ดดาวเลย หรือยังไม่ใช้ดี ใช้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ตีไปเลย จะเห็นว่าเจ้า Marshadow ยังไม่มี damage อยู่บนตัวเนาะ ถ้า Scratching Nail ก็เลยจะทำ damage ได้แค่ 30 damage นะครับ แล้วก็ตีไปเลย เขาใช้ออคิดจั่วการ์ด2ใบ ตอนนี้เขาจะตีเรา 120 damage นะ อ๋อ เพราะว่าเจ้าโอโคริซารุเมื่อกี้ไม่ได้ตายด้วยตอนการโจมตีของเราเนาะ แต่ว่าตายด้วย อะไร <laughs> ตายด้วย ability ของ Darkrai เนาะ เอฟเฟกต์ของ Marshadow เลยไม่ทำงานเนาะ เอ้า เขายอมแพ้นะครับ ก็คือ combo ของ Darkrai กับ Vanilla นะ แต่ว่ายังไม่ได้โชว์ combo ที่เป็น combo จริงๆเลย เดี๋ยวเราไปลองกันอีกตาหนึ่งละกันครับ เอ๊ะ ทำไมเน็ตช้า โอเคไป อีกสักตาหนึ่ง จากคนญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ โห เลเวล 45 เลยนะ 45 นี้สูงมากนะครับ เราได้เริ่มทีหลังครับ เจอเด็กสายฟ้า เป็นคอยอีกแล้ว น่าจะเป็นเด็กคอยกับ ปาจิริสึ ใช้โปเกบอลไป2ใบนะ โอ้ ทันเดอร์ ปาจิริสึ ก็สลับตัวเหรอ จะใช้ออคิดก่อนนะครับ เราจะเสี่ยงดวงเอา Sneasel ตีไหม แต่มันต้องทอยเหรียญนะ ลองดูแล้วกันครับ Double Scratch ก้อย แล้วก็ก้อย <laughs> ไม่น่าเลยนะ จริงๆถ้าออกหัว2รอบอะตาหน้าเราจะฆ่าทันเดอร์เขาได้เลยเนาะ แต่ว่าเราดันได้ก้อย2รอบเนาะ ดวงการทอยเหรียญไม่ค่อยดี แปลงร่าง Sneasel เป็นมานิร่าครับ ใช้โปเกบอลเนาะ จะใช้ โปเกมอนคอมมูนิเคชันเลย ติด Energy ให้ Darkrai ครับ ก็จะทำ damage กับ Thunder 20 damage นะครับ หลังจากนั้นเจ้ามานิร่าของเราก็จะ เอฟเฟกก็จะทำงานเนาะบวก damage ขึ้นอีก 40 ตอนนี้ก็จะตี 70 damage แล้วครับ ตีเลย ก็คือ combo ของ deck นี้นะครับ แค่ turn 2เราก็ทำ damage กับ Thunder ไปแล้ว 90 damage เลยนะ ถ้าเมื่อกี้เราทอยหัว 2 ครั้ง Thunder เขาจะตายเลย โอ้เขาย้าย Energy นะครับ ด้วย Rocky Helmet ด้วยนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราตีเราก็จะทำ damage ได้ 90 เขาก็จะยังไม่ตายนะ เริ่มยากแล้วครับ เราอาจจะต้อง จริงๆผมคิดไว้ว่าเราจะใช้ไซรัสเอา Thunder ออกมาฆ่านะ โอเคเดี๋ยวผมจะติด Energy ให้กับ Darkrai เนาะทำ damage ให้กับเจ้าปาจิริสึ ก็จะใช้ไซรัสเอา Thunder ออกมาฆ่า ตาหน้า Darkrai เราก็จะตีได้ละ ถ้าเขาเอาปาจิริสึออกมาฆ่าเนาะ ตาหน้าเราก็ติด Energy ให้ Darkrai ทำ damage 20 แล้วก็ใช้ Dark Prism ทำ damage อีก 80 เราก็จะฆ่าเจ้าปาจิริสึได้ เขาเปลี่ยนตัวหนีนะครับ แต่ว่าเรายังมีไซรัสอีกใบ แต่ เขาแพ้อยู่ดีนะ <laughs> เพราะว่าเราก็ฆ่าแรคอยเขาได้อยู่ดี โอเค และนี่ก็คือความเก่งของ deck นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เก่งหรือเปล่า ถูกใจหรือเปล่า ก็ถ้าใครมี Darkrai EX กับ Vanilla EX ก็ลองไปจัดตามกันดูได้นะครับ ผมว่าเป็น deck ที่เล่นสนุกมากๆ แล้วก็เล่นไวมากๆด้วยนะครับ ใครที่ยังเก็บ win ไม่ครบ 45 win ลองไปใช้ deck นี้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ deck นี้เก็บ win ให้ครบ 45 win เหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลย วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ